สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดี สวัสดี และก็สวัสดีสำหรับคนที่ถือศีลสูงกว่าแม่หญิงนะคะ และก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่เข้ามา FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบ และ FC ทั่วโลกนะคะ และช่อง YouTube เนาะ วันนี้แม่ก็เพิ่งจะได้สักคลิปแรก คลิปแรกแม่ก็จะมาพูดประเด็นว่าที่มีข่าวนะ มีข่าวเกี่ยวกับมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นลูกเขยจั่งซั้นจั่งซี้ไหมคะ ไอ้ประเด็นนี้แม่หญิงขอผ่านนะ แม่หญิงเดี๋ยวจะหาว่าแม่หญิงไม่สนใจ เพราะแม่หญิงพูดแล้วว่าประเด็นอะไรที่มันหมิ่นเหม่ แม่หญิงจะไม่ขยี้ ปล่อยให้ฝ่ายกฎหมายเขาไปจัดการเองนะลูกนะ เอาเป็นว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ FC เข้าใจเนาะ เกี่ยวกับเรื่องแฟนเฟิร์นแบบเนี้ย แม่จะไม่ขยี้ เพราะว่าเรารู้อยู่ว่ามันเป็นของปลอม เรารู้อยู่ว่าเขาเมคขึ้นมาเพื่อจะทำลายชื่อเสียงน้อง เพราะฉะนั้นแม่จะไม่เอามาขยี้ เพื่อให้มันเป็น เขาเรียกว่า มันถูกตีแผ่นะ ช่องแม่จะไม่พูดถึง จะไม่ขยี้ แต่จะมาชี้แจงว่าเพราะอะไร ทำไมแม่จึงไม่ขยี้ข่าวนี้ ทำไมแม่ไม่พูดถึงนะคะ เพราะแม่เคยพูดแล้วก่อนหน้านี้ก็เกี่ยวกับพ่อๆลูกๆ นั้นมันก็เล่นงานพ่อเอกไปทีแล้ว ทีนี้ก็มันก็มาเล่นอีหล่าโดยตรง โดยการเอาเด็กโน่นนี่นั่นมาแบบเนี้ย เพื่อถ้าคนไม่รู้เขาก็ต้องคิดว่าอย่างโน้นอย่างนี้งั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความจริงมันไม่มีอยู่ในนั้น เมื่อไม่มีความจริงแม่ก็ไม่ขยี้นะคะ แต่ถ้ามันมาด่าทั่วไปแบบนั้นแม่ขยี้ได้ แต่ถ้าเรื่องนี้มันเสี่ยง มันเสี่ยง ไม่อยากให้สนใจข่าวแบบนี้ ถ้าเราแบบเอามาขยี้ โอ้ย มันรู้ว่า โอ้ย เราเสียใจ เราโกรธแทนอย่างเงี้ย มันก็จะทำข่าวแนวนี้ซ้ำๆ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แสงจากแม่ในการที่มันเล่นข่าวนี้ใส่น้องนะ ทุกคนเนาะ ให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน เดี๋ยวว่าแม่ทำไมสายปกป้องคือบ่เว้าถึง คือบ่ปกป้องอีหล่าจั่งซั้นจั่งซี้ ความจริงคือมันใส่ร้ายน้อง เพราะฉะนั้นและโดยเฉพาะใส่ร้ายเรื่องแบบนี้ แม่จะไม่ให้ราคา แม่จะไม่เอามาขยี้แน่นอนนะ ส่วนมีข่าวตรงไหนยังไงก็ตามนั้นก็ปล่อยไป ใครจะทำก็ทำ แม่ไม่ทำ เนาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ แม่ก็ตื่นว่าจะตื่น มันไม่ได้ตื่นสายนะ ก็ตื่นเช้าอยู่ แต่ไม่รู้ทำอะไรอยู่ ก็มีการเก็บเสื้อผ้าส่วนหนึ่งที่จะเอาไปบริจาคนะคะส่วนว่า ประเด็นต่างๆส่วนว่าประเด็นต่างๆก็ แม่ก็เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดู ก็มีการแคปข้อมูล <laughs> ไม่รู้ว่ามันแคปจริงหรือมันแคปขู่นะคะ การดำเนินคดีใครสักคนมันไม่ได้ง่าย ถ้ามันง่ายนะบอสแกดำเนินคดีไปนานแล้วทำไมบอสแกจึงปล่อยปล่อยปล่อยมันเสียเวลาทุกคนเอ้ย ไปฟังโหนกระแสนะจะได้ข้อความจะได้ความรู้นะคะ เพราะว่าการที่ไปดำเนินคดีใครสักคนเนี่ยอันดับแรก ยังไงคุณต้องเสียเวลาแน่นอน เสียเวลาไม่พอเสียเงิน เสียเงินให้ใครเสียเงินในการอะไรวะวางค่าศาล เสียเงินให้กับทนาย ไอ้พวกที่มาขู่บอกกูจะฟ้องมึงฟ้องมึงอ่ะมันขู่ไปอย่างนั้นแหละ มันไม่มีใครมาเสียเวลากับคดีลูกศาลนะ ครู FC อีลาเนี่ย FC บ้านฮัก อีเงิบ จะฟ้องคนโน้นจะฟ้องคนนี้ บ้านฮักแคปไปแล้ว โอ้ยมึงคิดว่ามึงแคปเป็นฝ่ายเดียวไง มึงแคปมาพวกกูก็แคปกลับต่างคนต่างแคปค่ะ ไม่มีใคร <laughs> มึงแคปมากูก็แคปไป มึงพูดอะไรพวกกูก็แคปแคปแคปแต่ส่วนมากจะเป็นคดีความได้ไหมกูว่ามันยาก เสียเวลาค่ะ ขนาดว่าเหมือนประเด็นว่าจะฉีกสัญญาฉีกสัญญามึงยังระดมทุน มึงจะเอาเงินไหนมาสู้คดี มันเสียเวลาไหมคะ เสียค่ะ และเขาเอ่ยชื่อมึงยังก็ไม่รู้ไม่รู้ มันก็คูกันไปคูกันมาอยู่แบบเนี้ยเหมือนแม่ก็ไปดูเนี่ยก็ประมาณว่า พวกปสด อุ้ย บักหำเป็นหนอง มึงนี่เข้าช่องกูไม่ได้เลย พ่อได้ไปเฮาไปหอนอยู่ตามช่องต่างๆแต่แปลกนะ บางช่องก็ปล่อยให้มันไปเห่าไปหอน แกก็ดีเหมือนกัน แกคงอยากจะได้ยอดวิวยอดไลค์ก็ว่ากันไปค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่หญิงอ่ะ ถ้ามาเห่ามาหอนอย่างนี้แม่ไม่เอาไว้นะคะ มันเป็น มันเปรียบไปแล้วก็เหมือนเชื้อโรค นะ คนที่พูดไม่สร้างสรรค์เนี่ย แม่ไม่เอาไว้ในช่องนะคะ ช่องแม่เนี่ยจะเป็นช่องที่บล็อกคนเยอะที่สุด ตามใจมันมาแบบไหนแล้วถ้ามันพูดไม่ดีกูบล็อกหมด พิมพ์บอกเขาท้าว่าวแปลกๆกูก็บล็อกแล้วค่ะ เออ เอาประเภทแบบพี่อายุเท่าไหร่คะ ชื่ออะไรคะแบบนี้ ไอ้พวกนี้ไร้สาระ เอาไว้ก็ไม่สร้างสรรค์จะพามูโง่ไปนำเออ กูก็ไม่ได้ฉลาดมาก กูจะคงโง่ไปกับมึงด้วย เข้ามาดูโซเชียลมึงจะมาถามหาอายุ ถามหาว่า ชื่ออะไรคะมึงก็ดูดูไปสิ ถูกไหมทุกคน นั่นแหละประเด็นต่างๆ เหมือน FC คอมเมนต์ว่า เออเนี่ย บอกว่าจะฟ้องผมเหมือนอีนมเน่านมบูดมันก็จะฟ้องคนนั้น คนนั้นก็รออยู่ <laughs> ว่าเขาไม่ฟ้องผมสักที มันยากค่ะ ยิ่งคุณมีเงิน สมมุติมีเงินจ้างทนายความ การดำเนินคดีคุณบอกว่าให้ทนายความดำเนินคดี ยังไงคุณก็ต้องไป เพราะคุณคือเจ้าทุกข์ มันต้องไปอะ ไปไม่ไปไม่เท่าไหร่ เงินต้องจ่ายเขาค่ะ ทนายเขาก็ต้องใช้เงินในการเดินทาง เขาต้องกินต้องใช้ค่าที่พักเขาอีก มันไม่ได้คุ้มค่ะในการดำเนินคดีกันแต่ละครั้ง มันเสียเวลาค่ะ กว่าศาลจะประทับรับฟ้อง อ้าว ไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวัน ก็แค่นั้น แล้วมันไม่ได้ฆ่ากันตาย เออว่ากันไปว่ากันมา ว่ามึงว่ากูกูว่ามึง มันก็โต้กันอยู่อย่างนี้ มันก็แฟร์แฟร์แต่ถ้าแบบว่าเหมือนไอ้น้ำหำเป็นน้องเนี่ย มันบอกว่ามันแคปหมดแล้วข้อมูลซุ่มปสดแบบเนี้ย มึงแคปกูก็แคปไม่มีปัญหาจ้าต่างคนต่างแคป เด้อปสดก็บ่ได้ย่านมึงดอก ถ้าเขาย่านเขาก็บ่มาปกป้องอีหล่า ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องมาคูเออวันวันไม่ทำอะไรคูคูคูเออคู่อย่างเดียวค่ะ คือบ่นัดตีกันโลดว่ากันเก่งปานนั้นน่ะนัดตีกันเลยจ้าที่ไหนก็ได้ แม่นบ่ล่ะ เอออะไรแบบคูแคปคูแคปเหมือนช่องแม่นี่ก็โอ้ยเข้ามายิงช่องเมื่อคืนช่องกูก็เกือบล่วง ย่าน ว่าความจริงในย่าน พูดไม่ได้ความจริงอ่ะ มันอับอายอ่ะ นะ ไม่ต้องอับอายหรอกค่ะ เวลาตัวเองไปเล่นงานคนอื่นอ่ะ คนอื่นเขาก็เสียใจ ถูกไหม การไปเล่นงานคนอื่นได้พอเขาเอาคืนอ่ะ มึงก็ต้องยอมรับ มึงไม่ต้องอับอายค่ะ มึงเล่นงานเขาเท่าไหร่ คนอื่นอาจจะไม่ ช่องอื่นอาจจะไม่มาโต้กลับเหมือนช่องแม่หญิง แต่ช่องกูปล่อยผ่านไม่ได้ แต่บางเรื่องแม่ก็เลือกที่จะก้าวข้ามก้าวผ่าน เพราะพูดไปแล้วมันไม่ได้ดี มันไม่ดี มันไม่ดีสำหรับน้อง เออ มันมีการแบบ มินเมแบบนี้แม่จะไม่พูดนะคะ ก็สรุปให้นะแม่มาอธิบายว่า เหมือนคนนี้บอกว่า มันก็ส่งมาให้แม่ มันก็บอกว่า มันทำช่อง ตืดตืดตืดมันทำลายชื่อเสียงน้องพอมันทำลายชื่อเสียงน้อง ถ้าเราไม่ไปขยี้ข่าว มันก็จะเงียบไปค่ะ คือไม่ให้ราคา ไม่ให้สนใจ มันก็แค่ ลมพัดผ่านหรือพวก จิตวิปริตวิปลาส ความจริงไม่มี ในเมื่อไม่มีความจริงก็ไม่ต้องไปใส่ใจ ถ้ามันเยอะก็ให้ฝ่ายกฎหมายจัดการไป ไอ้แบบนี้เล่นได้ คดีความแบบนี้เล่นได้ นะคะ มันไม่ได้ มันเข้าสู่กระบวนการได้เลยใส่ร้ายแล้วก็ทำให้ เสียหายเกี่ยวกับ ศักดิ์ศรีแบบเนี้ย ยิ่งมันเอาภาพแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้แคป แล้วก็ข้อความ ที่มันส่อเสียดไปทางไหนยังไง นั่นล่ะ ส่งทนายได้เลยแม่จึงไม่ขอขยี้นะคะ โอเค คลิปนี้เอาสำนีละทุกคนประเด็นดราม่าอีหลาอุ๋งอิงแม่ขอก้าวข้าม เรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้นะ เรื่องอื่นยังเล่นเหมือนเดิมนะคะ